ดูเมนูด้ง ปักหมุดไว้เลยนะครับ คุณลูกค้าถ้าใครดูอยู่นะครับ ที่ไฮโซซูชิ หรืออารุอิซูชิ เมนูคู่ใจ 6 นะครับ เป็นโฟยกาด้ง 1 ด้งนะครับ คู่ใจ 6 นะครับ แล้วก็แซลมอนด้ง 1 ด้ง เฉลี่ยแล้วถูกด้งละแค่ 150 บาท เพราะคู่นี้แค่ 300 บาทนะครับ ข้าวฟรีซุปฟรีน้ำฟรีเติมไม่อั้น นี่แหละครับ อยากให้ลูกค้ามาสั่งทานกันนะครับอารุอิซูชิหรือไฮโซซูชิ ปักหมุดเลยคู่ใจ 6 ย้ำคู่ใจ 6 เฉลี่ยแล้วถูกด้งละ 150 บาท ไม่มีเลยครับ เนี่ยฮะดูโฟยกาแบบนี้เลย นี่นะครับ แนะนำเมนูโคขุนสเต็กนะ โคขุนสเต็กนะครับ ราคาชิวๆนะครับ โคขุนสเต็ก medium rare นะครับ ดูน้ำจิ้มเนี่ยข้าวเติมไม่อั้นนะ
เติมไม่อั้นค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะเช็คให้หน่อยสิ ราคาถูกมากครับ โคขุนสเต็กฟรีข้าวฟรีซุปฟรีน้ำ200 บาทนะครับ ดู โอ้โห สุดยอดอ่ะ ดูแค่200 บาทนะครับ